สวัสดีครับกับ เที่ยงเที่ยงวันพฤหัสนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมมีหนังสือใหม่มาอีกสองเล่มนะครับ ก็เมื่อวานผมแวะไปที่ ซีเอ็ด มานะครับได้หนังสือมาสองเล่มครับ เกี่ยวกับเรื่องหุ้นนะครับ ก็เล่มนี้ผมเห็นนานแล้วแหละนะครับหนึ่งร้อยคำตอบต้องรู้นะครับ ดูหุ้นเทคนิคนะครับ ผมก็ ยังผมก็ยังยังไงดีอะ เรื่องหุ้นผมก็ยังยังอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าก็ช่วงนี้อาจจะ เอ่อหยุดอ่านสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าอ่านเยอะเกินไปมัน มัน มันจำไม่ไหวนะ <laughs> นะครับมันมันยังไงดีอะเอ่อถ้าอ่านเยอะๆแล้วมันจะมึนๆนะครับ มันก็เดี๋ยวผมพักเอาไว้ก่อนนะครับ อีกเล่มหนึ่งครับ เล่มนี้ครับ เล่นหุ้นสไตล์มนุษย์เงินเดือน นะครับ คือ คือที่จริงผมก็ไม่ได้ไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะครับ ผมเป็น เอ่อทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ นะครับ แต่ว่าอืมผมยังคิด ผมยังมีความคิดแบบมนุษย์ ยังคิด มีความคิดแบบเอ่อพนักงานประจำอยู่ นะครับ เอ่อคิดแบบไหนคิดแบบว่า ถ้าผม เอ่ออยากจะลงทุนเนี่ย แล้วผมยังเป็นพนักงานประจำอยู่เนี่ย มีเงินไม่เยอะเนี่ย ผมจะทำแบบไหน จะลงทุนแบบไหน นะครับ ผมก็เลยซื้อหนังสือพวกนี้มาอ่านอยู่ประจำประจำนะครับ เพราะว่าผมก็บางทีเผื่อผมได้คุยกับเพื่อนๆนะครับ แบบว่าบางทีเขาก็มาถามอะไรเงี้ยบ้างนะครับ ผมจะได้ให้คำตอบเขาได้นะครับว่า จะออมเงินแล้วมาลงทุนอะไรดีอะไรเงี้ย ทั้งแบบเขายังมีเงินไม่เยอะอะไรเงี้ยครับ ผมก็พยายามที่แบบว่าเออเวลาคุยกับคนอื่นแล้วคุยกับเพื่อนๆจะได้แบบว่าอธิบายให้เขาได้ฟังได้ง่ายๆเข้าใจง่ายๆครับผมก็เลยซื้อ ผมก็เลยยังมีความคิดว่าตัวเองเป็นพนักงานประจำอยู่นะครับ ก็ พยายามที่แบบว่าเออลงทุนไม่ต้องเยอะก่อนนะครับ แบบว่าเราจะได้แบบเรียนรู้ไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนที่หนังสือที่ผมจะมารีวิววันนี้ครับหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้ครับ ไม่ว่าจะคิดอะไรให้คิดตรงกันข้าม นะครับ ผมว่าเหมาะ สำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มอ่านหนังสือนะครับ เป็นหนังสือเล่มเล็กๆครับ ตัวหนังสือไม่เยอะ นะครับ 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 เอ่อเป็นผมว่าภาพใหญ่กว่าตัวหนังสือด้วย <laughs> ภาพเยอะนะครับผมว่า แต่ผมว่าหนังสือเล่มนี้ create ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือเป็น คำนิยามคำพูดต่างๆนะครับผมว่ามันน่าสนใจนะครับผมว่ามันเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ตรงข้ามหรือว่าแตกต่างกับที่เราเคยรู้เคยเจอเคยเห็นมานะครับผมว่ามันอ่านแล้วมันสนุกดีนะครับแต่ผมแนะนำเลยว่าคุณเวลาคุณอ่านเนี่ย คุณต้องคิดไปด้วยนะครับว่า บางทีนี่ กว่าผมจะบางอันนี่กว่าผมจะเก็ตนี่ผมก็ เอ่ออึ้งไว้ประมาณ <laughs> คิดประมาณนึงนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวกันนะมีอันหนึ่ง ปิดให้ถูกจุดนะครับอ่าเดี๋ยวคุณดูอันนี้เลย นะครับ อันนี้ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าเรื่องประมาณเนี้ยก็คือแบบว่าเอ่อมันมีแต่แต่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะ เอ่อเป็นแบบว่าผู้หญิงนะครับกำลังอาบน้ำมันอยู่เลยนะครับแล้วพอดีมีผู้ชาย ผู้หญิงนี่เต็มเลยนะแก้ผ้าเปลือยอาบน้ำหมดนะครับ แล้วก็มีผู้ชายวิ่งเข้าไปผู้ชายหลงเข้าไปคนหนึ่งนะครับเขาก็ตกใจกันใหญ่เลยแล้วคราวนี้ เขาถามว่าเอ่อจะปิดตรงไหนดี นะครับบางคนก็บอกปิดหน้าอกบางคนก็ปิดบอกว่าปิดช่วงล่างอะไรอย่างนี้นะครับแต่เขาบอกว่าถ้า ที่ถูกที่สุดคือปิดหน้าครับ เพราะว่า ทุกส่วนอื่นมันเหมือนกันหมดไง <laughs> นะครับถ้าคุณปิดหน้าแล้วเนี่ยจะไม่มีใครจำคุณได้เลยยังไม่มีใครจะไม่รู้ใครเป็นใครอะไรเงี้ยนะครับผมว่ามันมันก็เป็นอีกความคิดหนึ่งนะหนังสือเล่มนี้ยังมี อีกหลายมุมมองอีกหลายๆอย่างนะครับที่มันดูแล้วมันน่าสนุกนะครับแล้วก็ผมว่ามันเป็นไอเดียใหม่ๆนะที่คุณอยากจะเผื่อคุณอยากจะเอามาทำเป็น เอ่อ เป็นอ่าดีไซน์ หรือว่าอ่าเป็นแนวคิดการทำธุรกิจไอเดียใหม่ๆนะเล่มนี้ผมว่าก็เป็นหนังสือที่อ่านสนุกอีกเล่มหนึ่งนะครับเล่มเล็กๆครับ เหมาะสำหรับพกไว้ในกระเป๋า เป้กระเป๋าอะไรได้นะเดินทางไปไหนอ่านบนเครื่องบินรถทัวร์ นะครับหรือว่าไว้เวลาช่วงว่างๆผมว่าอ่านได้หมดอะนะครับเล่มนี้กี่บาทเนี่ยร้อยเจ็ดสิบบาท เอาติดไว้ในกระเป๋าครับผมว่า มันจะทำให้คุณ ยิ้มเล็กๆได้แน่นอนเล่มนี้นะครับ โอเค วันนี้ผมกล่าวว่าผมจะแวะไปที่งานหนังสือที่ศูนย์สิริกิติ์ซะหน่อยนะครับถ้าไปได้นะเพราะรถเยอะมากผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมจะรถไปจอดที่ไหนดีเนี่ยนะผมคิดว่าคงจะไปจอดสัก ครึ่งทางแล้วก็นั่งรถไฟใต้ดินไปนะครับยังไง เจอกันที่งาน หนังสือศูนย์สิริกิติ์แล้วกันนะใครว่างก็แวะไป นะครับผมว่าน่าจะมีอะไรดีๆเยอะแยะแหละนะครับยังไงเดี๋ยวถ้าได้เจอกันอย่าลืมทักกันด้วยนะสวัสดีครับ